นี่หำช้ำดอก อีน้อง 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 โอ้ แตก โอ้ โอ้ ใกล้ ม่านฝนม่านแตกเห็นบ่เจ้านี่ ดอกนี่งาม แบกเห็ดค่ะ มันจะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มๆ นะคะ เห็ดนี้ก็อยู่กันเป็นหมู่ๆ อยู่เจ้า เห็ดนี่ นี่ก็ ทุกนี้เหมือนกัน โอ้ เจ้า ฝนเริ่มตกละ ฝนจะเริ่มตกลงมาแล้วค่ะ เดี๋ยว ฝนตกเม็ดละ ลม อย่าเพิ่งมานะลม เก็บเห็ดกำลังมันอยู่เจ้า อย่าเพิ่งมาเนอะ รอแป๊บ รอแป๊บ ลม ว่าจะแฮงขนาดลมวันนี้ คืนนี้ อย่าเพิ่งมาเนอะ อย่าเพิ่งมาเนอะ ขอเก็บเห็ดก่อน ขอเก็บเห็ดก่อนเจ้า อีกอะ อย่าเพิ่งมา โอ๊ย โอ้ย อย่างนิ่มๆ ตกใจ มันนิ่มแล้วจ้ะ ดอกนี้โอเค บาน บานก็โอเค เจ้า เอ็นดูแต๊ เอ็นดูแต๊ อีน้อง เน่าบานให้หมด เอ็นดูแต๊ เดี๋ยวปี๋หน้าจะมาเวยหำน้อยเจ้า ปี๋หน้าจะมาเก็บเวยหำน้อย กั๋วมันบ่ออกนะ ถึงไม่มาเก็บเตื้อ แต่มันบานให้หมดแล้ว ดอกนี่งาม ถ่ายรูปกำเนาะเจ้า นี่กล้องเจ้า เห็ดแดง อันนี้จี่หนุ่มเนาะ โอ้ เอาหื้อบ่นี่ เอาหื้อบ่นี่ อีน้อง อีน้อง อีน้องไปกับป้านะ อีน้อง สองดอกเจ้า เอาอะเนาะ เผื่อหน้าหนาวมา กิ๋นลำหมดอะเจ้า เห็ดหยังก็ลำหมด เห็ดหยังก็อร่อยเจ้า กิ๋นหน้าหนาว เห็ดอะไรก็ลำเนาะ อร่อย เนี่ยเจ้า ข้างหลังมันจะเป๋นหนาม เป๋นหนามแบบนี้ เจ้า แตกมัน นี่เจ้า เอามานี่ อันนี้ขามันเอาเนาะ ขาเอา ยืด ยืด แล้วก็ไปตัดตี๋นเนาะ ใส่ ดิกก็ได้นะเจ้า ดิกก็เปื่อยอยู่ ดิกออก อันนี้เฒ่า ความ ดิกออกเอาเนาะ นี่เปื่อยอยู่เนาะ เห็ดนี่ เปื่อยเจ้า กรอบ กรอบกรุบกรุบ แต่เวลาเฮาต้มเนาะ มันจะเหนียวเหนียว มันบ่ใจ้กรอบอย่างอี้นะเจ้า มันไม่ใช่กรอบแบบนี้นะคะ เวลาต้มแล้วจะเหนียวนิดหน่อย โอ้ ลม ลม ห้าดอก หกดอกค่ะ เจ็ด แปด เก้า โอ้ 10 10 ปี้น้องอยู่ตวยกั๋นเจ้านี่ 10 ปี้น้อง โอ้ย ตก นี่ข้างนี่ โอ้ เจ้า แตกไปหมด <laughs> เห็ดหน่อเห็ด เก็บมาล่าไม่รู้ ฝนตกหนักล้ำไปเจ้า มันก็เลย ใค่ ม่านฝนม่านแตกเห็นมั้ยเจ้านี่ เน่า นี่ นี่หำช้ำดอก นี่หำช้ำดอก อีน้อง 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 โอ้ แตก โอ้ นี่ก็ไม่ ข้างล่างนี่ก็ไปเจ้า กันเนอะ ตะกร้ากระซ่าหักเห็นแล้วเจ้า แบกเห็ดค่ะ หนตางกลับบ้านเฮา แบกเห็ด แบกเห็ดกลับ เนี่ยเจ้า ลม โอ้ ลม ลมแดด พอใบไม้นะ ลมเจ้า ลม ได้จะปิ๊กกันแล้วเจ้า กลับแล้ว โอ้ นี่เป็นน้ำ ว่าจะมาแวะผ่อเห็ดห่า เห็ดผึ้งหวานต้นสนนี่แหมกำ เดี๋ยวก่อน อาจจะเป็นวันไหนพรุ่งนี้ มะรืนนี้ มาแวะดูอีกทีนึง วันนี้ไปก่อน โอเคค่ะ บ๊ายบาย มันสะอาด นี่เจ้า ล้างเสร็จแล้วก็เฮาก็ต้อง นี่เจ้า เฮาต้องผ่า เฮาต้องผ่า เจ้าจะผ่าเป็นชิ้นแบบนี้ ผ่าเป็นชิ้นแล้วก็จะเอาไปนึ่งเจ้า ไปนึ่งแล้วเฮาก็เอาทำอาหารได้ ก็ส่วนมากจะเอาเก็บแช่แข็งไว้ก่อนเจ้า ก็มาทำอาหาร ได้ยินเพื่อนๆ ในกลุ่มเก็บเห็ดบอกว่าเอาผัดกะเพรา เอาใส่ต้มยำ เอายำ เอาแกง เอาผัดได้หมดเจ้า ใจ้เหมือนเห็ดทั่วไป ล้างเสร็จแล้วค่ะ นี่จะเอามานึ่ง เจ้า น่าจะนึ่งประมาณกึ่งชั่วโมง เจ้า เจ้า นึ่งเสร็จละ ร้อนๆ เลย อายออกกุ่นๆ เจ้า นึ่งเสร็จละ เดี๋ยวจะต้องหื้อมันเย็นก่อน แล้วถึงจะเอาใส่ถุง ใส่ช่องฟรีซไว้ เจ้า